สวัสดีคนท่านด้วยผมสุผมในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Anime Reborn นะครับ โอเค หลังจากที่หายไปนานมากกับ Roblox ไม่ได้เล่นเลยทีเดียวเชียว ก็นะครับได้ตัวแล้วอย่างที่ผมต้องการแล้วก็ได้ buff มาแล้วด้วยนะครับ ก็การได้ตัวนี้นะครับ Android 21 เนี่ยก็คือเราต้องลงที่ของดาวนาเมกนะครับ ที่ Regent นะครับด่านที่ 2 นี่ โอกาสได้คือ 0.75% นะครับ แล้วก็ได้มาแล้วลงกัน36 รอบ คนอื่นอาจจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการสุ่ม buff ให้กับตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็ได้เป็น buff นี้นะครับ บวกอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับ จะบวก damage 20%นะครับ แล้วก็อันนี้ระยะ 5% นะครับ แล้วก็ damage อีก 20% นะครับ 0.4 นะครับ ก็ถือว่าก็ดีนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย <laughs> ตอนแรกผมหวังให้มันได้อันนี้นะ แต่ว่าได้นี้ก็ดีนะครับ โอเค แล้วก็ตัวที่ผมมีตอนนี้นะครับ ก็คือเวล1ตอนนี้นะครับ ยังเป็นเวล1อยู่นะครับ โอเค เราจะไป EVO กันเลยนะ จะไม่รีวิวตอนที่ยังไม่ EVO นะ <laughs> เอา EVO เลยนะครับ เรามารีวิวกันดีกว่า โอเค นี่ของมีดังนี้นะครับ มีดาวส้ม 10 อัน ดาวฟ้า 10 อัน ดาวรุ้ง 2 แล้วก็มีขนมก็หาจากที่เราไปลงหาตัวละครเหมือนกันนะครับ ดาวแดง 10 ดาวม่วง 10 นะครับ แล้วก็ดาวเขียว 10 นะครับมันโอเค ถ้า EVO แล้วนะครับ มันจะบวก damage 25% นะครับ แล้วก็มีท่าใหม่ 2 ท่านะครับ โอเค EVO เลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าก็ดีนะครับ <laughs> มันตีแอร์นะใช่มันจะไม่เป็นตีแอร์ แล้วก็มีท่าให้ครับ นี่ ไม่ใช่ท่าดิ มี skin ให้แต่ผมใส่ skin ของไอ้นี่มา เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน skin ตัวเองนะครับ คือเอาผมออกเรื่อยๆง่ายนะครับมีผมสีขาวด้วย <laughs> โอเค ใช้ skin นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ใส่ตัวละครก่อนลืมใส่ โอเค bug แล้ว <laughs> ล่าสุด bug แล้ว โอเค ผมยังจะไม่เพิ่มเวลให้มันนะครับ ถ้าเพิ่มเวลมันจะไปสูงสุดอยู่ที่ 27 นะครับ แล้วก็ยังไม่เพิ่มให้มันดีกว่านะครับ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ ค่อยเพิ่ม ค่อยเพิ่ม แล้วผมอยากรีวิวว่าเนี่ย EVO เนี่ยเวล1เนี่ยมันตีแรงขนาดไหนนะครับ นี่ถือดู damage เลยนะ ผมยังไม่เคยไปฆ่าใครเลยนะ โอเค damage ผม S นะครับ ระยะเวลาผมตีระยะผม B B ลบนะครับ สุ่มหาแล้วแหละ แต่ว่าดันไปออกตัวนี้แทน สุ่มเล่นๆนะโหเด้งได้ S แล้วก็ S ลบนะครับ โอเคเราจะไปรีวิวตัวนี้ใน อินแล้วกันนะ เป็นอินของดาเมกแล้วกันนะครับ โอเคครับมาเราเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ไปอัพบ้าน แล้วผมก็ใช้ ตัวนี้นะครับกับโบลิ่งกันหลังไว้ไม่ให้หลุดโอเคตังผมเต็มแล้วนะทั้ง4ตัวโอเคมารีวิวได้เลยนะครับ ตัว การตั้งนะครับก็คือ 1,950 บาทโอเค โอ้โห เสียงลายเด้งโทษทีนะครับโอเค ก็ ตีนะครับ สักครู่นะครับโอเค ตีนะครับก็คือ เริ่มต้นนะครับอันนี้เวล1นะแล้วก็มี buff อันนี้นะครับ2 3 เอ้ย293นะครับ293.4นี่คือ damage นะครับแล้วก็เวลาตีของผม C นะครับมันก็เท่ากับ5นะครับ5วินาทีนะครับ แล้วก็ระยะของผมเป็น22นะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าย่อๆโอเคบอดมาแล้วอัพโบลิ่งกัน โอเคมา เราจะมาอัพกันต่อนะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับก็คือ2001นะ damage ก็เพิ่มนะครับเป็น396นะครับ โอเคเอาอัพขั้นต่อไปเลย เพิ่ม แล้วก็ damage เพิ่มมาเป็น400นะครับอันนี้ขั้นต่อไป โอเค damage เพิ่มเป็น500นะครับ แล้วก็เวลา3วินาที อัพมาอันต่อไปนะครับก็คือ damage 500นะครับ อัพขั้นต่อไปนะก็คือ damage 860นะครับ ระยะเวลาบวกเพิ่มไปนะครับเป็น9วินาทีแล้วก็ รัศมีก็คือ32นะครับ 7,500 โอ้โห เปลี่ยนท่าเป็น AOE นะ โอ้ยผมก็ได้อยู่นะ AOE นะครับเป็นตัว ตีแอร์นะตัวนี้ ตีเอาตีพื้นด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ <laughs> โอเคอยู่โอเคอยู่ โอเค อัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันครับ โอเคอัพต่อเลยชื่อ ไปต่อ อัพมาถึงขั้นที่8นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดท่าตัวละครนะครับ อันนี้มันไม่รู้คือเป็นท่าแบบไหนนะโอเคแต่รัศมีก็ ถือว่าไม่ได้แย่นะ <laughs> ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เอาไป อ้าวเปลี่ยนนะครับเป็นวงกลมใหญ่นะครับ น่าจะเป็น second หรือเปล่าอันนี้ นะครับแต่ก็ใหญ่อยู่นะอย่างน้อยก็ใหญ่กว่าโอเด้ง โอเคนี่คืออัพหมดแล้วนะครับ ตีฮิตเดียวนะ อัพเป็นอัพตันแล้วมันตีแค่ฮิตเดียวนะครับ ก็ ดีไหมก็ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ความคิดของผมนะผมว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่ นะครับได้ถ้าเวลสูงกว่านี้นะครับอาจจะดีนะครับเพราะว่า damage มันเยอะด้วยไงแต่มันตีแค่ฮิตเดียวนะครับ ผมถามว่าผมชอบไหมตัวนี้ก็ มีในครอบครองแล้วก็ถือว่าดี <laughs> นะครับโอเคอันนี้คืออัพตันแล้วนะครับ ประมาณนั้น เราก็จะมี buff พวกนี้ให้มา เป็นธาตุมืดนะก็คือมอนเงี้ยถ้ามีธาตุแปะที่หัว ธาตุมืดอะไรเงี้ยก็จะบวก damage เพิ่มขึ้นไปนะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือตัวละครของ Android 21 นะครับไม่รู้พูดถูกไหมนะ <laughs> ว่า Android 21 ไหมนะครับโอเค แล้วก็มาเปรียบเทียบกันหน่อยนะครับอันนี้ก็คือวงของ Android 21 นะครับแต่ว่าถ้าให้ผม เลือกจริงๆนะ ผมว่า Android 21 มาแทนโอเด้งได้ <laughs> เพราะโอเด้งอ่ะวงมันเล็กนิดเดียวเองนะมันเดี๋ยวอัพให้ดู อันนี้โอเด้งนะครับ อัพเลย นะเนี่ยโอเด้งอัพตันแล้วอ่ะมัน รัศมีมันแค่ 26 เองนะครับแต่โอเด้ง มันตีแบบ ค่อนข้างหลายฮิตนะครับพูดกันดีกว่า <laughs> โอเค แต่ว่าก็ถ้าให้เลือกเอาผมก็น่าจะเอ้ยไม่ใช่หลายฮิตนี่หว่าตีฮิตเดียวเหมือนกันนี่โอเด้ง มีโบลิ่งอะไรนะที่เป็นนั่น โอเค ก็ถ้าให้เลือกผมน่าจะเอา Android ไปแทนโบลิ่งนะ <laughs> แล้วโบลิ่งออกแล้วเอาหนวดขาวเข้ามานะครับเพราะว่าเอามา slow นั่นเองนะครับแล้วตัวนี้ผมใช้มาเป็นแช่แข็งนะแช่แข็งบอส <laughs> ให้มันไม่ขยับชั่วขณะได้มีโอกาสตีนะครับประมาณนี้ ก็ผมพยายามหาไคโดอยู่นะช่วงนี้ก็คือลงแล้วแหละแต่ไม่ได้นะครับก็เนี่ยเดี๋ยวน่าจะ ลงหาจนกว่าจะได้แล้วเอามารีวิวกันถ้าได้นะ <laughs> เพราะว่าต้องเอา EVO อีกก็ตอนที่ได้ Android มาก็มันไปนานตรงที่ผมต้องหาของ EVO แหละแล้วก็ต้องรอให้ Challenge แบบมันรีอะไรเงี้ย ประมาณนั้นมันก็เลยทำให้ผมนานมากในการที่จะรีวิวตัวนี้นะครับ โอเค ก็ขอจบการรีวิวเป็นเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวให้อีกถ้าเกิดมีตัวน่าสนใจหรือว่าเกมอัปเดตหรือ map ที่ไหนที่ผมคิดว่าน่าสนใจจริงๆ จะมารีวิวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ